สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านในช่อง YouTube นะฮะ แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับ วันนี้ก็เอาหัวเครื่อง ที่หลายๆท่าน ถามหากันเยอะมากมายเลยนะครับ หัวเครื่อง4จังหวะมีเปล่าหัวเครื่อง4จังหวะหมดยังอ่ะวันนี้ ฟังนะ เอามาบริการให้พี่ๆในราคาที่ว้าวว้าวว้าวเลยนะครับ นี่เป็นหัวเครื่อง 4 จังหวะ ใหม่นะครับ มือหนึ่งนะครับ มือหนึ่งนะ นี่ดูคัดเคิร์ดนะครับ ภายใต้แบรนด์ Kendo นะครับ ภายใต้แบรนด์ Kendo เนี่ยเราจะมีประกันให้1ปี นะครับ1ปีนะ Kendo นี่นะ ครับ หัวเครื่องใหม่มือหนึ่ง พิมพ์ทรง GX 35ตัวนี้ไม่ใช่ญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นงานจีนแต่เกรดมันสูง ผมทำงานกับนี่มาเนี่ยหลายปีนะ ตัวนี้ใช้ดีมาก ใช้ดีมาก บางท่านนี่ใช้หลายปีเลยแหละครับบำรุงรักษาดีๆเนี่ยน้ำมันสีจังหวะอย่าให้น้ำมันเครื่องแห้งอย่างเดียว ใช้ยาวๆเลยนะครับ ใช้ยาวๆเลย จริงๆจำนวนมีเยอะนะครับ มีเยอะมากๆเลย แต่ว่าเอามาตั้งให้ดูก่อนว่ามี4หัวนะ แต่ว่าจะสั่งเพิ่ม ตอนนี้มี หลักร้อยนะครับ มีหลักร้อย จะเอากี่หัวก็ได้ว่ามาเลย หัวละ 1,870 1,870รวมส่งนะ ฟังไม่ผิดนะครับ 1870 รวมส่งนะครับ ภายใต้แบรนด์ Kendo เนี่ยมีประกันให้1ปีนะครับ นี่คือพร้อมใช้งานนะ มือหนึ่งนะ มือหนึ่งนะ นี่ นะครับ พี่ก็ไปชนหางคลัตช์ใหญ่ได้เลย หางคลัตช์ใหญ่จะเป็นหาง GX เดิม หาง 411 หางคาวา หางอะไรก็ได้ ที่มันเป็นเบ้าใหญ่ๆเนี่ย ไปชนได้เลยนะครับ ตามอัธยาศัยเลย พร้อมใช้งานเลย ก็ไปเช็คน้ำมันเครื่องแล้วเติมน้ำมันใช้ได้เลย นะครับ ใครที่ ถามหาเครื่องสี่จังหวะไม่ต้องไปลุ้น ไม่ต้องไปซ่อมแล้วนะครับ ครั้งก่อนผมลง Honda ไว้นี่ก็คือพร้อมใช้ 2,500 นั้นยังเป็นมือ2นะ นี่มือ1นะ 1,870 บาทรวมจะส่งนะครับ มีเก็บปลายทางไม่มีบวกค่าปลายทางเพิ่มเอา นะครับ 100 อันนี้โอนส่ง 1870 อ้าว ใครที่ชื่นชอบเชิญครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ